โดน เรียบร้อย ล็อกข้างหญ้านะครับผม ช่อนอ่างนะครับ เคี้ยวคมครับตัวนี้ <laughs> นี่ครับปลาช่อนอ่างล็อกข้างหญ้า ไซส์มัน ผอมนะครับผมตัวนี้ กัดนี้นะครับผมกัดยักษ์ยางแก้คันนะครับผม ตัวนี้สี สีอะไรจำไม่ได้ <laughs> สีแดงนะครับผมสีแดงออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับผม นี่ แดงออกน้ำตาล อ่ะฝากผลงานด้วยครับยักษ์ยางแก้คันครับผมสุดยอดมากครับ เดี๋ยวตัวนี้ผอมนะครับผมเดี๋ยวปล่อยไปก่อนนะครับผม ช่อนอ่าง หัวโตตัวนี้ โอเค ฝากผลงานด้วยนะครับผมยักษ์ยางแก้คันครับ